ครับ สวัสดีครับ ผมอูนะครับ อูคลาสสิกเชียงรายนะสำหรับวันนี้นะครับ คลิปนี้นะ จะเป็นคลิปปลุกชีพของ Mazda คันนี้นะครับ เก๋ง Mazda คันนี้นะ พักพวกกันนะครับกำลังลากมาส่งให้ถึงเมื่อกี้นี่เองนะครับ เมื่อกี้นี่เองนะ ตอนนี้เรายังไม่รู้เลยนะครับ แต่ผมประเมินด้วยสายตาประเมินจากการที่เรามองเราเห็นเราดูแล้วเนี่ย น่าจะติดนะครับ น่าจะไม่ยากนะ เพราะว่าของเขาครบแล้วอุปกรณ์อะไรก็ยังอยู่ครบนะครับเดี๋ยวจะลองปลุกให้ดูนะครับ นะ ลองปลุกให้ดู เดี๋ยวเราใส่แบตก่อนอันดับแรกเอาแบตมาใส่ก่อนนะครับ ใส่แบตก่อนแล้วเดี๋ยวดูว่าเป็นไงต่อไปนะครับ ครับตอนนี้เราใส่แบตเรียบร้อยแล้วนะใส่แบตเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ เปิดสวิตช์นะครับเปิดสวิตช์กุญแจนะ ได้ยินเสียงปั๊มติ๊กดังแตะแรกๆนะครับได้ยินปั๊มปั๊มเสียงปั๊มติ๊กดังแล้วน่าจะโอเคนะเดี๋ยวเราลอง เดี๋ยวเราลองดูว่าเวลาเราสตาร์ทเป็นไง นะครับ เวลาเราสตาร์ทเสียงจะเป็นยังไงนะครับ ต้องดูเกียร์ว่างก่อนนะเกียร์ให้ว่างนะ นะครับ สตาร์ทหมุนไหม อ่าเสียงเหมือนจะโอเคอยู่แต่ แบตน่าจะอ่อนไป นะ โอเคเดี๋ยวลองดูอีกทีครับ สตาร์ทนะครับเครื่องหมุนนะไดหมุนนะแต่ไม่ติดนะ ปั๊มติ๊กทำงานนะครับแต่สายปั๊มจากน้ำมันเข้าออกมาจากปั๊มติ๊กเข้าคาร์บูเรเตอร์เนี่ยเขาไม่ได้ต่อไว้ แล้วน้ำมันที่ออกมาเนี่ยสีไม่ปกตินะครับ ในถังอาจจะแย่แล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะให้ปั๊มติ๊กเนี่ยดูดน้ำมันจากแกลลอนดีกว่านะแล้วก็จ่ายเข้าคาร์บูเรเตอร์นะ นะครับเดี๋ยวลองต่อดูแล้วดูผลว่าจะเป็นยังไงนะครับโอเคนะครับผม ครับผมหลังจากเมื่อกี้นะครับเราดูดน้ำมันจากถ่ายน้ำมันเรียบร้อยนะครับแล้วก็เราดูดน้ำมันจากน้ำมันใสแล้วนะพอน้ำมันใสแล้วเราก็ดูดน้ำมันจากขวดนะครับจากแกลลอนนะ เข้ามาที่คาร์บูเรเตอร์นะครับปรากฏว่าสตาร์ทติดแล้วนะครับ ติดแล้วแต่ปัญหาคือน้ำมันท่วมนะครับ น้ำมันท่วมที่คาร์บูเรเตอร์ตรงนี้นะครับพอน้ำมันท่วมรถก็ดับแล้วนะครับ เรามาดูที่ช่องรุ่นนี้เนี่ยที่คาร์บูเรเตอร์เนี่ยเขาจะมีช่องใสๆอยู่ตรงนี้ ดูว่าปริมาณน้ำมันอยู่ตรงไหน ปกติถ้าธรรมดาจะอยู่ครึ่งเดียวนะครับ อันนี้ขึ้นมาเต็มเลยล้นออกมาข้างนอกนี่เลยล้นมาตรงนี้เลยนะครับ ลูกลอยตรงนี้ไม่ตัดนะครับ รุ่นนี้นะครับเดี๋ยวเราแก้ไขด้วยการเราแกะนะเขาแกะฝาตรงนี้ได้นะครับฝาตรงนี้นะลูกลอยตรงนี้ แกะฝาตรงนี้อยู่ออกมานะครับในกระจกนะครับ ระวังนะระวังกระจกแตก พอแกะออกมาแล้วนะครับ ฝาตรงนี้ออกแกะกระจกออก ก็จะมี ลูกลอยอยู่นะครับค่อยๆดึงลูกลอยอยู่จะมีเข็มนะครับเข็มน้ำมันอยู่ตรงนี้อยู่ข้างเหนือลูกลอยนี่ต้องระวังนะ ออกมาออกมาทำความสะอาดนะครับยืดขาสปริงเขาหน่อยลองตั้งดูในระดับที่ที่โอเค พอเราลงสุดน้ำมันมาพอขึ้นมาตรงกลางน้ำมันหยุดอย่างเงี้ยนะแล้วเราก็ใส่คืนเข้าไปนะครับ ในเรื่องของลูกลอยการตั้งเข็มน้ำมันอะไรเงี้ยมันต้องถอดคาร์บูเรเตอร์ออกมา อธิบายถึงจะเข้าใจมากกว่านี้นะครับเบื้องต้นเอาแค่นี้ก่อนนะครับ โอเคตอนนี้ผมก็แกะมาเดี๋ยวผมจะแกะมาก่อนตั้งลูกลอยเสร็จแล้วเดี๋ยวดูผลเป็นไงนะครับ อ้าวตอนนี้นะครับผมตั้งลูกลอยเรียบร้อยแล้วนะตั้งลูกลอยเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวลองสตาร์ทนะครับสตาร์ทเลย อ่าฮะ ติดเรียบร้อยนะครับสตาร์ทติดเรียบร้อยแต่เครื่องจะกระตุกกระตุกหน่อยเพราะน้ำมันในแกลลอนนี่หมดแล้วนะเดี๋ยวผมลอง เบื้องต้นเนี่ยถ้าเราจะต่อจากถังน้ำมันมาเนี่ยควรจะล้างถังนะครับรถจอดนานน้ำมันดำปื๋ออย่างเงี้ยดำปีอย่างเงี้ยนะ ควรล้างถังน้ำมันก่อนนะแต่เบื้องต้นเนี่ยผมจะให้เขาดูดจากแกลลอนก่อน นะครับ เดี๋ยวเราให้ดูดจากแกลลอนแล้วเราลองดูสตาร์ทอีกทีหนึ่งครับผม ครับผมตอนนี้เราไล่ให้แล้วนะครับผมไล่ให้แล้วนะเครื่องติดแล้วนะแต่ยังไงก็คงต้องมาลากอยู่ดีนะครับเพราะว่า คลัตช์นะครับคลัตช์ไม่ทำงานนะคลัตช์แข็งนะ ใส่เกียร์ไม่ได้ครับ ยังไงก็คงต้องมาลากอยู่ดีครับเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูนะสตาร์ทเลย นี่นะครับเครื่องสตาร์ทติดแล้วนะ เนาะอาจจะต้องไปล้างถังน้ำมันนะครับล้างถังน้ำมันอีกทีนึงน้ำมันสกปรกนะเครื่องเดินยังไม่ค่อยนิ่งนะครับแล้วก็ แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่เสื่อมนะอันนี้ผมเอาแบตผมใส่ให้ดูนะ เนาะนะครับอาจจะต้องมาลากอยู่ดีแหละ จะมาวันไหนก็ทักบอกผมอีกทีนะครับ ทักผมทักบอกผมล่วงหน้านิดนึงนะครับ นะจะได้ผมจะได้เตรียมบอกลูกน้องไว้ถ้าผมไม่อยู่ถ้าผมอยู่ก็จะได้เจอกันเนาะ ครับผมครับขอบคุณครับ